ข้าคือราชาโจรสลัดรู้จักไหมวันพีซอ่ะ โอเค ไปกันต่อโอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับเล่นน้ำกันแบบนี้เลยนะโอ้สุดยอดมาก บูเดินมาดิเดินมาดิโอ้ยไม่กล้านี่หว่าป๊อตเหรอ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซีรีส์ขี่เวฟเที่ยวทั่วประเทศไทยโดยตอนนี้เราอยู่กันที่กรุงเทพมหานครโดยมีเนสกาแฟกระป๋องมาเติมพลังความดีดให้เราได้ออกไปเข้มเต็มเหนียวกันตลอดทั้งวันมารอดูกันนะครับว่าที่กรุงเทพมหานครบอลจะได้เจอที่เที่ยว unseen สวยๆอะไรบ้างจะได้เจอเรื่องราวอะไรระหว่างทางจะได้นอนฟินๆที่ไหนไปครับถ้าพร้อมแล้วออกไปลุยกันไปลุย
สวัสดีแปดโมงเช้าครับผมที่บ้านของบอลที่นนทบุรีนะเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะถามไถ่ถึงขนมจีนนะครับเฮ้ยไม่เห็นมาทำคลิปด้วยกันเลยนะหายไปไหนตอนนี้นอนอยู่ในห้องนะครับภาวะตั้งครรภ์ก็จะเพลียหน่อยนะครับก็เข้าสู่เดือนที่สี่แล้วนะฮะ อ่ะสำหรับในคลิปนี้นะครับบอลจะพาทุกคนนะฮะไปลุยกันต่อนะครับกับการขี่เวฟเที่ยวทั่วประเทศไทยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าอุทยานแห่งชาติรอบที่สองแล้วนะฮะรอบแรกเราไปแบบรวดเดียวไม่ครบไม่กลับบ้านสามร้อยสิบหกวันส่วนรอบนี้เราก็จะไม่ได้ต่อเนื่องนะครับแต่เราก็จะไปกันแบบเรื่อยๆนะครับบางครั้งเราก็ติดภารกิจซึ่งวันนี้เราจะไปเที่ยวกันในจังหวัดลำดับที่หกสิบห้าทุกคนไกลเข้ามาทุกทีแล้วนะและนับวันกันได้ตอนนี้สองร้อยแปดสิบเอ็ดวันซึ่งในจังหวัดที่หกสิบห้าต้องขอแจ้ง detail ก่อนนะว่าอันนี้จริงๆไม่ใช่จังหวัดนั่นก็คือกรุงเทพมหานครนะครับจะเป็นเขตปกครองพิเศษนะครับแต่หลายๆคนนะฮะก็จะเรียกว่าเป็นหนึ่งจังหวัดเพราะว่ากรุงเทพเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่จังหวัดใดๆเลยแม้ว่าจะเป็นเขตปกครองพิเศษนั่นเองนะฮะบางคนก็เลยใช้ว่าเป็นจังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดนะเช่นเดียวกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดแล้วกันหนึ่งพื้นที่แล้วกันนะที่เราจะไปเที่ยวนะไปหาประสบการณ์นะครับในการเที่ยวกรุงเทพและแน่นอนในคลิปนี้บอลไม่ได้ไปลุยวัดพระแก้วนะครับหรือไปถ่ายรูปวัดอรุณหรือว่าขึ้นไปบนภูเขาทองอันนั้นเป็นแลนด์มาร์คหลักที่หลายคนรู้จักอยู่แล้วนะฮะแต่วันนี้หนึ่งวันนะครับบอลจะพาไปยังที่ที่ unseen ที่เชื่อว่าหลายคนยังไม่รู้จักอ่าหรือว่าบางคนอาจจะรู้จักก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวมาติดตามกันดูนะแต่ก่อนออกไปเดินทางก็ขอเติมพลังนะความดีดด้วยเนสกาแฟกระป๋องเขียวนะฮะอันนี้เป็นเนสกาแฟเอสเปรสโซ่ roast กระป๋องที่บอลโปรดปรานเลยนะยอดขายนะครับกระป๋องนี้เป็นอันดับหนึ่งนะฮะทั่วไทยกันเลยนะครับผู้คนนิยมดื่มกันแพร่หลายด้วยรสชาตินะที่เข้มแบบโนนมแต่เข้มกลมกล่อมหอมอร่อยมากๆนะแล้วก็เขาก็ยังเพิ่มอาราบิก้าให้อร่อยเข้มข้นกลมกล่อมพร้อมออกไปลุยออกไปดีดนะฮะออกไปเข้มเต็มเหนียวกับภารกิจชีวิตในแต่ละวันแต่หลายคนอาจจะไม่คุ้นชินกับกระป๋องนะเพราะอันนี้รูปโฉมใหม่นะครับเปลี่ยนกระป๋องใหม่นะครับใช้ไล่
นะฮะกว่าเดิมแต่ว่ารสชาตินะครับเหมือนเดิมนะฮะตรงปกตรงสเปคนะครับคนไทยไม่ได้เปลี่ยนสูตรนะครับยังอร่อยเหมือนเดิมและไม่ใช่เปลี่ยนรูปโฉมแค่กระป๋องเขียวเท่านั้นนะไม่ว่ากระป๋องเงินนะครับกระป๋องครีมหรือเนสกาแฟกระป๋องดำนะเรียกได้ว่าเปลี่ยนรูปโฉมใหม่หมดแต่ทุกรสชาตินะครับยังอร่อยเหมือนเดิมสูตรเดิมนะฮะย้ำนะครับสูตรเดิมไม่เปลี่ยนสูตรดังนั้นเดี๋ยวขอเติมพลังด้วยเนสกาแฟกระป๋องเขียวเอสเปรสโซ่รสให้หมดกระป๋องก่อนแล้วก็เดี๋ยวบอลจะพาไปลุยนะครับวันนี้บอลจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนบ้างจะมีที่ไหน unseen ในกรุงเทพมหานครเดี๋ยวพาไปเที่ยวครับผม ชื่นใจครับผมยิ่งแช่เย็นมาเย็นฉ่ำในตู้เย็นของเรานะโอ้โหยิ่งอร่อยเข้มข้นกลมกล่อมชื่นใจยิ่งขึ้นกว่าเดิมฮะเต็มตู้เย็นเลยครับผม แม่สายลุยอย่างเรานะตอนนี้เม็ดฝนนะฮะก็กำลังโปรยปลายอยู่นะครับแต่ว่ายังตกไม่หนักไม่อาจจะมาหยุดยั้งความดีดของเราได้นะอ๋อแล้วลืมบอกไปทุกคนปลายทางในวันนี้ฮะยามค่ำคืนนะครับบอลไม่ได้กลับมานอนบ้านนะแต่เราจะไปนอนที่พักฟินๆเลยทุกคนตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมนะครับร่วมสมัยนะกับสหายเราที่ชื่อว่าคุณเตอร์นะครับก็เป็นเจ้าของนะครับบ้านที่ไซโยกนะฮะที่บอลไปอขอแบ่งแกมาครึ่งนึงนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปคุยเรื่องเกี่ยวกับโปรเจกต์บ้านที่ไซโยกด้วยนะฮะที่ว่าจะพัฒนา renovate ตรงนั้นนะครับอะไรยังไงเดี๋ยวว่ากันแต่บอกได้เลยว่าที่พักนะครับใจกลางเมืองของเขานะเปิดให้ทุกคนเข้าพักด้วยฟินสวยนะครับเคยมีรายการนะครับเกี่ยวกับบ้านนะก็ไปถ่ายทำมาแล้วนะครับเอาเป็นว่าบ้านเขาจะอยู่ตรงไหนจะสวยแค่ไหนนะครับก่อนอื่นเราไปลุยเที่ยววันนี้ก่อนครับผมว่าแล้วก็ไปครับผม จริงๆ อากาศแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะอากาศเย็นสบายสดชื่นนะครับผมไม่ร้อนด้วยนะฮะแต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆนะฮะฝนจะตกหนักกว่านี้หรือเปล่าอ่ะเอาเป็นว่ามาลุ้นกันนะครับสำหรับจุดแรกนะฮะเราจะขี่หัวจากนนทบุรีนะครับข้ามไปเลยนะฮะกรุงเทพไปยังนู่นนะฮะโซนคูบอนนะครับอยู่ใกล้ๆกับมีนบุรีแถวนู้นเลยครับผมก็จะมีวัดสวยนะฮะสไตล์จีนนะครับเอาเป็นว่าจะสวยขนาดไหนไปฮะเดี๋ยวบอลจะพาคุณเที่ยว อ่ะทุกคนตรงนี้เราอยู่ที่คูบอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งตรงนี้ฮะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับหลังคาสีส้มๆนะเป็นวัดสไตล์จีนครับซึ่งสาขามาจากไต้หวันเลยทีเดียวทุกคนสร้างวัดได้สวยงามใหญ่โตนะบนพื้นที่นะครับหลายสิบไร่กันตรงนี้เลยทีเดียวอยู่ใกล้ชิดติดถนนเส้นหลักนะฮะถนนเส้นคูบอนตรงนี้แหละครับผมก็สวยงามนะครับแล้วก็หลักๆนะครับไฮไลท์ก็คือวิหารเจ้าแม่กวนอิมนะครับองค์สีทองที่อยู่ด้านในเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าวัดแห่งนี้นะครับจะวิจิตรสวยงามแปลกตาแค่ไหนนะครับวันนี้เรามาเที่ยวเปรียบเสมือนมาเมืองจีนเลยครับผม โอ้ทุกคน นี่ ด้านในวัดนะเป็นลานกว้างเลยนะฮะแล้วก็มีวิหารตรงนั้นฮะก็สามารถไปไหว้พระด้านในได้ฮะแล้วก็เนี่ยครับมีอ่าเจ้าแม่กวนอิมนะฮะสีทองเห็นอยู่บนยอดตรงนี้ฮะไปฮะไปไหว้พระด้านในครับผม ทุกคนไปไหว้พระมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเราไม่ได้คุยด้านในนะครับเพราะว่าบรรยากาศด้านในวัดคือเงียบสงบมากๆนะฮะแล้วก็ด้านในเนี่ยก็คือบอกได้เลยว่าอลังการมากจะมีองค์พระประธานนะครับที่แกะสลักอย่างวิจิตรงดงามนะครับสามองค์แล้วก็ด้านซ้ายด้านขวานะฮะที่เป็นผนังนะครับก็มีลวดลายแกะสลักนะครับคล้ายกับเจ้าแม่กวนอิมเหมือนเป็นเซรามิกงดงามมากอ่อนช้อยมากๆนะฮะแล้วก็ผนังแต่ละด้านนะครับก็จะมีองค์พระพุทธรูปนะครับองค์เล็กๆนะฮะเต็มเลยฮะทั้งผนังเลยนะครับส่วนด้านนอกก็อย่างที่เห็นนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นลานกว้างแล้วก็มีพระวิหารทองคำนะครับอันนี้ก็ให้อ่าเป็นรูปปั้นของทวยเทพต่างๆนะครับแล้วก็ด้านหลังฝั่งนู้นก็จะมีฆ้องอันใหญ่มากฮะแล้วก็ด้านนี้ก็จะมีระฆังนะครับอันใหญ่เช่นกันนะครับอ่ะด้านนี้เราก็มาไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะเมื่อกี้น่าจะยังไม่ทันได้บอกชื่อนะฮะวัดฝอกวงซันนะครับอันนี้ก็คือชื่อวัดเนี่ยฮะทุกคนดูดิ องค์เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่มากสีเหลืองทององค์โตแล้วก็ปราณีตมากๆนะฮะพระพักตร์นะครับรอยยิ้มนะฮะที่โอบตูมนะครับถือว่าสวยงามมากนะฮะแล้วก็ด้านนอกก็จะมีสถาปัตยกรรมต่างๆนะครับเนี่ยฮะสไตล์จีนฝั่งนั้นเมื่อกี้ไปมาก็น่าจะเป็นองค์พระถังซัมจั๋งนะครับแล้วอันนี้ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับสีมุกนะครับอันนี้ก็จะเป็นองค์พระพุทธรูปสีทองนะครับที่สวยงามอ่ะเดี๋ยวเราไปแวะไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะครับแล้วก็ใกล้ๆกันนะครับมีอีกหนึ่งวัดสวยนะครับอยู่ตรงคูบอนเนี่ยฮะวัดเยอะแล้วก็สวยๆแปลกตาด้วยจะเป็นวัดอะไรเดี๋ยวพาไปเที่ยวแต่ก่อนอื่นขอไปไหว้องค์เจ้าแม่กวนอิมก่อนครับผม จากนี้ไปนะฮะเดี๋ยวเราไปอีกห้ากิโลนะครับมีวัดสวยนะครับอยู่ตรงคูบอนเหมือนกันนะครับชื่อว่าวัดสมเด็จพระศิวะนะฮะแต่มีองค์เจ้าแม่กวนอิมที่สวยงามมากนะเรียกได้ว่าเรามาวัดสไตล์จีนแล้วเดี๋ยวเราไปสไตล์อินดูกันต่อฮะแต่มีเจ้าแม่กวนอิมที่ยิ่งใหญ่สวยงามนะครับจะสวยขนาดไหนไปฮะห้ากิโล ไปครับผมไปกันต่อ ทุกคนตอนนี้บอลก็มาอยู่ในซอยคูบอนยี่สิบเจ็ดแยกยี่สิบเจ็ดนะฮะแล้วตรงนี้เรียกว่าวัดสมเด็จพ่อพระศิวะนะครับเป็นวัดสไตล์ฮินดูนะครับด้านบนนะฮะก็จะมีองค์รูปปั้นพระศิวะองค์ใหญ่มากครับผมสีเหลืองทองอร่ามนะฮะอยู่บนดาดฟ้านะฮะส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นสถานที่ไหว้พระนะครับผมขอพร นะครับให้ความเป็นสิริมงคลกับตัวเองนะฮะแล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกำลังมีอาคารที่กำลังก่อสร้างอะไรสักอย่างนะทุกคนดูถ้าหากสร้างเสร็จต้องเป็นสิ่งปลูกสร้างที่ใหญ่โตแน่นอนนะแต่จุดที่ดึงดูดมาให้บอลมาที่นี่คือนี่เลยทุกคนเจ้าแม่กวนอิมนะฮะองค์ใหญ่โตเบื้องหลังนะครับเป็นท้องฟ้าสีฟ้าสลับกับเมฆสีขาวสวยงามมากนะฮะแล้วออกแบบนะฮะแกะสลักอย่างวิจิตรนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูไปไหว้ใกล้ๆกันครับผม อ่ะเป็นไงบ้างครับทุกคนใหญ่โตอลังการมากนะฮะองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับพระพักตร์นี่คืองดงามมากเลยนะฮะทุกคนเป็นแกะสลักนะครับด้วยหินองค์โตแต่ไม่แน่ใจว่าสถานที่แห่งนี้คือเสร็จแล้วหรือยังนะครับเพราะว่าก็ประตูด้านในยังเข้าไม่ได้นะซึ่งองค์พระแม่กวนอิมนะครับประทับนั่งอยู่นะฮะบนดอกบัวนะครับด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวานะครับก็ถือว่าวิจิตรสวยงามนะครับรับกับองค์พระศิวะด้านนู้นนะฮะที่สีเหลืองทองนะครับใกล้ๆกันก็มีอาคารนะฮะเป็นวัดสไตล์ฮินดูนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนะครับมาคูบอนได้ถึงสองแห่งเลยทั้งวัดจีนวัดฮินดูแล้วก็มาไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะครับทั้งสีทองนะครับที่ทางวัดจีนนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมหินนะครับที่ใหญ่โตสวยงามนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะแหล่งท่องเที่ยว unseen ของกรุงเทพครับผม ไปจุดต่อไปกันครับผมจะมีรถเก่าโบราณที่เรียกว่าโบราณจริงๆนะฮะอยู่ที่เขตสัมพันธวงศ์อยู่ในตลาดน้อยนะฮะเราเปลี่ยนเป็นเที่ยวชุมชนกันบ้างฮะซึ่งอันนี้บอลเคยเห็นรูปมานานแล้วนะฮะน่าสนใจทีเดียวนะครับในส่วนของตลาดน้อยอันที่จริงครับทุกคนในกรุงเทพเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวหลายที่นะโดยเฉพาะชุมชนนะครับอย่างเช่นล่องเรือนะฮะ one day trip นะครับคลองบางมดนะฮะอันนั้นคือได้ทั้งวันเลยไปดูวิถีชีวิตริมคลองนะครับดูอาชีพนะครับแล้วก็ยังได้ทำงานศิลปะด้วยนะฮะเป็นการนั่งเรือเที่ยวคลองนะครับแต่ว่าใช้เวลาหนึ่งวันเต็มเลยฮะเฉพาะที่คลองบางมดเราก็เลยไม่ได้ไปอันนี้บอกไว้เป็นข้อมูลนะครับเผื่อว่าใครสนใจแต่ว่าตอนนี้เราไปยังตลาดน้อยอยู่ห่างสามสิบเอ็ดกิโลฮะทุกคนพาเข้าใจกลางเมืองแล้วต้องบอกก่อนว่าวันนี้อาจจะเที่ยวได้ไม่เยอะเพราะว่าในแต่ละจุดนะครับกรุงเทพรถติดนิดนึงทุกคนยิ่งบางช่วงนะฝนตกด้วยก็จะทำให้รถมันติดขึ้นไปใหญ่นะอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามเสิร์ฟมาให้นะครับว่าวันนี้มาดูกันว่าเราจะได้ไปที่ไหนบ้างครับผม ไปฮะไปลุยกันต่อ
Aren't you tired of the drama?
เข้าสู่ย่านดินแดงทุกคนนี่ยังไม่ถึงสุขุมวิทนะ <laughs> กระดึบกระดึบกระดึบ
I don't need that type of drama and trying to be tough all the damn time.
ตอนนี้เราอยู่ที่สี่แยกดิสคัฟเวอรี่นะฮะด้านซ้ายของเราก็จะเป็นห้างมาบุญครองนะครับรถไฟฟ้าด้านบนนะก็จะเป็นเส้นสุขุมวิทนะฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ย่านไข่แดงนะครับของกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหสามสิบกิโลทุกคนขี่กันชั่วโมงกว่าจากคูบอนเข้ามาตรงนี้ใครอยู่กรุงเทพก็จะรู้ดีนะว่าโอ้โหมันเข้ามาในไข่แดงนะฮะรถติดโคตรๆเลยทุกคนอ่าตอนนี้ก็บ่ายสองกว่าแล้วไปครับผมอยู่ห่างอีกสี่กิโล นี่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 เจอแล้วเจอแล้วตรงนี้จอดรถได้ ขอจอดหน่อยนะครับอ่ะตรงนี้เรียกว่าตลาดน้อยนะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกับเยาวราชนะฮะทุกคนระหว่างเบลอๆคือต้องบอกก่อนว่าการขี่ในกรุงเทพทั้งวันเนี่ยมันเหนื่อยมากสำหรับมอเตอร์ไซค์ที่มีปิ๊บแบบนี้นะทุกคนใครที่สัญจรอยู่ในกรุงเทพอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับมาเที่ยวแถวตลาดน้อยนะฮะคือมันใช้พลังงานเยอะมากในการซิกแซกแล้วระยะทางสามสิบกิโลเนี่ยขี่กันเป็นชั่วโมงเลยอ่ะแล้วก็มาตั้งหลักสวัสดีครับแล้วก็เจอ เอฟ ซี ตัวน้อยอ่ะมาขอถ่ายรูปอ่ะเมื่อกี้เราก็เลยถาม เอฟ ซี ว่าอ๋อน้องหนูอ่ะแนะนำที่เที่ยวหน่อยถ้าหากสวยๆเลยในย่านตลาดน้อยต้องไปตรงไหน
มันอยู่ในซอยซอยศาลเจ้าโรงเกลือครับ แล้วก็จะมีทางซ้ายให้เลี้ยวครับ ก็เลี้ยวเข้าไปได้เลยครับ
อ่า อ่าโอเคอ่ะ
แล้วพอเจอรถเสร็จนะครับ ก็ตรงไปเรื่อยๆเลยครับ
อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรง street art แล้วดูรถเก่าแก่โบราณดีกว่าทุกคนก็คือตรงเนี้ยเป็นย่านเดินเล่นช้อปปิ้งนะครับมาซื้อของกินนะฮะหลากหลายเลยนะฮะย่านเยาวราชก็รู้อยู่แถวนี้ของกินเยอะแยะเลยอ่ะมาถ่ายรูปกันเราโชคดีนะเราเจอคนท้องถิ่นโอเค อ่ะ มีแผนที่ชุมชนด้วยฮะ เขาตกแต่งแต่ละที่นะทุกคน art มากเลยครับเมื่อกี้ที่ผ่านมาก็จะเป็นบ้านสไตล์จีนนะครับอ่าแล้วก็ใกล้ๆกันก็มี street art สวยๆอ่ะทางนี้ก็มี street art เหมือนกันฮะ อ่ะทุกคนนี่ฮะรถโบราณนะครับที่เราตามหาอยู่นะฮะเป็นการเดินทั่วทั้งตลาด feel คล้ายๆกับไปเที่ยวปีนังที่ตามล่า street art ที่นี่เหมือนกันนะชุมชนตลาดน้อยยิ่งใหญ่อลังการมีหลายสิ่งหลายอย่างที่สวยงามเยอะแยะมากกว่าที่บอลคิดนะไม่ว่าจะเป็นศาลเจ้าก็ดีนะบ้านโบราณสไตล์จีนหรือว่า street art ในหลากหลายจุดที่นักท่องเที่ยวนะฮะต่างมาเก็บรูปเก็บภาพมุมสวยๆโดยเฉพาะอันนี้เลยฮะไฮไลท์กับอีกหนึ่งรถนะครับโบราณที่อยู่ในตลาดมีโอกาสแวะมานะครับเขตสัมพันธวงศ์นะกับที่นี่ครับชุมชนตลาดน้อยครับผม อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในถนนนะหน้าทางเข้าชุมชนตลาดน้อยนะก็เป็นตรอกเล็กๆนะครับของกินของขายเพียบเลยนะฮะแต่ตอนนี้อากาศอบอ้าวเราใช้พลังนะฮะเดินเยอะมากครับผมขอหาเครื่องดื่มอะไรเย็นๆทานหน่อยแล้วกันอ่านี่มีตู้แช่ด้วยพี่มีเนสกาแฟกระป๋องขายไหมฮะ
มีครับมีเยอะเลยครับ มีหลายรสชาติครับ
อ่างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหยิบเองนะ
เปิดเลยครับ เปิดเลยครับ
อ่าทุกคนเนี่ยมีหลากหลายรสชาติเลยนะกระป๋องเขียวกระป๋องครีมนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจัดเป็นกระป๋องเงินนะฮะอันนี้เป็นกาแฟดำแคลอรี่น้อยพี่ปกติเนสกาแฟกระป๋องขายดีไหม
ขายดีครับสีเขียว
อุ้ยผมเห็นเต็มตู้เลยนะอ่าใช่สีเขียวอ่ะยอดขายดีเป็นอันดับหนึ่งเลย
ครับ
อ่าแต่อันนี้เดี๋ยวเราลองกาแฟดำพี่ผมเหมาหมดตู้เลยเดี๋ยวผมจะไปแจก
ได้ครับ
เอฟ ซี
ครับครับ
ใส่ถุงให้ผมหน่อยนะ
ครับครับ
ผมขออนุญาตยืนกินหลบแดดตรงนี้แป๊บนึง
นั่งก่อนครับนั่งก่อน
อ่าขอบคุณมากขอบคุณมากครับอ่าขอบคุณครับ อ่าสดชื่นมากทุกคนเนสกาแฟกระป๋องนะยิ่งแช่เย็นนะทุกคนบอกได้เลยความอร่อยคูณสองนะครับโดยเฉพาะอันนี้นะฮะเนสกาแฟกระป๋องนะครับ Black Ice นะเป็นกาแฟดำน้ำตาลน้อยแคลอรี่น้อยเหมาะมากๆนะสำหรับคนรักสุขภาพแค่ห้าสิบแคลอรี่เท่านั้นเองและอย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะก็คือเปลี่ยนโฉมใหม่นะกระป๋องแบบใหม่นะครับไม่ได้เหมือนเดิมนะฮะทุกรสชาตินะครับไม่ว่าจะเป็น Black Ice นะครับหรือว่าเป็นกระป๋องเขียวนะครับอันนั้นแบบเนสกาแฟกระป๋องเอสเปรสโซ่ roast นะฮะแบบเข้มกลมกล่อมนะครับหรือว่าจะเป็นกระป๋องครีมนะครับเป็นสีครีมลาเต้นะฮะอันนั้นอร่อยแบบนัวนมมากๆหรือว่าจะเป็นกระป๋องดำนะครับอันนั้นจะเป็นโรบัสต้า Black Roast ที่บอกได้เลยว่าเขาคั่วมาสุดเข้มรสชาตินี้เข้มสุดขั้วไม่ว่ากระป๋องไหนไปเลือกในแบบที่คุณชื่นชอบได้รสชาติเหมือนเดิมนะครับตรงสเปคคนไทยเหมือนเดิมตรงปกนะครับไม่เปลี่ยนสูตรเปลี่ยนแค่กระป๋องให้ดูสวยดูไฉไลอ่ะเดี๋ยวเราซดหมดนี้นะฮะเติมพลังแล้วเดี๋ยวไปลุยกันต่อยังมีที่ท่องเที่ยวน่าสนใจอีกหลายที่นะครับพาทุกคนไปเที่ยวกันครับผม ขอบคุณมากนะครับพี่
ครับครับครับ
ฝากเชียร์เนสกาแฟกระป๋องด้วยนะ
ได้ครับโชคดีครับ
อ่า อ่าไปฮะทุกคนเอาเนสกาแฟกระป๋องไปยัดใส่รถนะครับเผื่อได้เจอเอาสวัสดีครับติดตามอยู่ฮะอ่าอ่าเนสกาแฟกระป๋องนะเย็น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 เราแจกกันตรงนี้แหละอ่ะหยิบได้เลยสีครีมสีเขียวเอาอีกเอาอีกกระป๋องหนึ่งสองกระป๋องเลยอ่าเผื่อเจอเพื่อนแจกเพื่อนอ่า พี่ผมแจกผมแจกอ่ะหยิบไปสักกระป๋องสองกระป๋องเนสกาแฟปกติทานอยู่นะ
ทานอยู่กาแฟเนี่ย
อ่า ครับอาจจะได้ขับไปไหนจะได้กระปี้กระเป๋าขับขี่ปลอดภัย
โชคดีครับ
โชคดีครับขอบคุณครับพี่ ไปครับผมเดี๋ยวเตรียมไปลุยกันต่อนะจุดต่อไปบอลจะพาทุกคนไปล่องเรือไปดูวัดพระใหญ่นะที่สวยมากๆนะครับที่ภาษีเจริญนะครับผมเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนะที่นิยมของชาวต่างชาติด้วยครับผมไปกันต่อครับผมอีกเก้ากิโลแต่เป็นเก้ากิโลที่ฝ่ารถติดใจกลางกรุงเทพครับผม อ่าทุกคน มาเยาวราชนะฮะปกตินี่คือถือว่ารถติดอยู่แล้วนะแต่อันนี้มาในช่วงเทศกาลกินเจทุกคนโอ้อาฮะก็จะหนักขึ้นกว่าเดิมนิดนึง แต่ก็ พอได้ลื่นไหล ขี่รถในกรุงเทพสนุกจังเลย อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดขุนจันทร์นะทุกคนซึ่งวัดแห่งนี้นะฮะจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยทุกคนกับวัดปากน้ำภาษีเจริญนะเป็นจุดที่เรามาขึ้นเรือตายทุกคนไอ้ยะ คือน่าปวดร้าวรานใจมากทุกคนเราเห็นจากรูปจากคลิปนะฮะคือองค์พระใหญ่สีทององค์โตคู่กับเจดีย์สีขาวนะครับก็คือวัดปากน้ำภาษีเจริญเนี่ยตอนนี้ท่านเข้าเฝือกสีเขียวอยู่นู่นทุกคนโอ้โหเห็นตรงนี้เราปวดใจมากนะสอบถามชาวบ้านมานะครับตอนนี้เขากำลังบูรณะนะครับทาสีใหม่นู่นนี่นั่นนะฮะก็จะเรียบร้อยก็คือเดือนมกราคมปีหน้ากันเลยทีเดียวทุกคน อ่าแต่เราตั้งใจนะมาแล้วก็เดี๋ยวไปล่องเรือกันสักหน่อยนะอย่างน้อยก็มีองค์เจดีย์สีขาวแล้วก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้รู้ feeling ด้วยว่าเฮ้ยถ้าล่องเรือนะครับชมวัดนะบรรยากาศจะเป็นยังไงแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับตรงวัดขุนจันทร์แห่งนี้ก็จะมีพระองค์สีทององค์ใหญ่โตเหมือนกันนะคู่กับเจดีย์เนี่ยครับสามแถวนะครับเรียงรายตรงนั้นก็มีองค์เทพนะครับสีทองเหลืองอลามนะครับตั้งคู่อยู่กับอ่าริมแม่น้ำนะครับอยู่คนละฟากฝั่งกันอ่าไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในนะฮะมีท่าเรือนะครับมาขึ้นเรือตรงนี้ได้นะครับค่าเรือเท่าไหร่ยังไม่รู้ไปฮะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเอาสวัสดีครับพี่ อ่านี่เป็นท่าเรือใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อ่านั่งเรือเท่าไหร่ครับพี่ คนเดียวเลยเหมา
สี่ร้อยครับผม
สี่ร้อย สี่ร้อยนี้จำกัดเวลาไหมฮะหรือว่ากี่ชั่วโมงกี่นาที
สามสิบนาทีครับผม
สามสิบนาทีเราก็จะล่องตามอ่าตรงนี้คลองอะไรครับพี่
คลองด่านครับผม
คลองด่านอ๋อโอเคงั้นอ่าสามสิบนาทีเนาะโอเคไปเลยฮะ สี่ร้อยครับทุกคนเอ๊ะถ้ามาหลายคนนี่ค่าเรือมันเพิ่มขึ้นลดลงอะไรยังไงไหมฮะเผื่อว่าได้ประชาสัมพันธ์ อะไรนะฮะ
เป็นเฉลี่ยคนละสองร้อยบาทครับผม
อ๋อเฉลี่ยอ๋อโอเคเฮ้ยอันนี้แสดงว่าเขาลดให้
ครับผม
อ่าผมต้องคุยปกติก่อนว่าถ้าต่อให้ใครก็แล้วแต่ไม่ใช่ว่าถือวิดีโอเราลดให้
ครับผม
คือจริงๆต่อให้ไม่ถือมานักท่องเที่ยวไทยเราก็คิดสี่ร้อยแต่ว่าถ้าหากมากันอ่าสามคนขึ้นไปเราก็ขอคนละสองร้อยบาท
ใช่ครับผม
อ่าก็ไม่ได้เยอะนะทุกคนคนละสองร้อยบาทกับประสบการณ์การนั่งเรือล่องเรือถึงครึ่งชั่วโมงนะฮะแล้วก็ได้ชมพระใหญ่อ่ะงั้นเชิญเลยครับผม อ่ะผมนั่งหน้าเลยนะ
นั่งเลย
อ่ะไปลุยล่องเรือกัน ข้าคือราชาโจรสลัดรู้จักไหมวันพีชอ่ะ โอเค อ่ะไปฮะล่องเรือ ชมวัดปากน้ำภาษีเจริญแล้วสวยมากทุกคนนี่ โอ้โหแต่เสียดาย พระท่านเข้าเฝือกทุกคน นี่บรรยากาศดีมากเลยทุกคนดูดิโอ้โหพี่ชื่ออะไรพี่
ชื่อซูโม่ครับผม
ฮะ
ซูโม่
พี่ซูโม่นะผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะโอเค อ่าโอ้ยังสวย โอ้ยทุกคน บรรยากาศดีลมเย็นๆวู้ โคตรฟินนะทุกคนบรรยากาศดีมากฮะแดดไม่ร้อนด้วยขี่เวฟฟ้ารถติดกันมาทั้งวันทุกคนขอล่องเรือนะฮะ <laughs> ชมพระใหญ่ อ๋อตรงนี้คือคาเฟ่ใช่ไหมฮะ อ๋อนี่คือเป็นอู่เรือจริงๆ
ใช่ครับผม
อ่านี่นี่นี่เป็นอู่เรืออ๋ออ๋อนี่นี่ไปนั่งบนเรือบนเนี้ยนะฮะอ่านี่ไงอู่เรือคาเฟ่อ่าไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องแวะก็ได้ นั่งเรือเล่นดีกว่าทุกคนอ่ะมาฮะชมวิวชมบรรยากาศกันครับผมแสงยามเย็น ถึงองค์พระใหญ่ท่านจะเข้าเฝือกนะทุกคนแต่ว่าบรรยากาศคือดีเลยทุกคนในการล่องเรือดูพระใหญ่นะฮะ ไปกันต่อโอ้โห ไปกันต่อไปกันต่อ ขอบคุณครับขอบคุณครับเล่นน้ำกันแบบนี้เลยนะโอ้โหสุดยอดมาก บูเดินมาดิเดินมาดิโอ้ยไม่กล้านี่หว่าป๊อตเหรอ บอกให้โดดไม่โดดโอ้เป็นแต่เห่าอยู่บนฝั่ง ขอบคุณมากครับผม <laughs> ขอบคุณมากจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะโอเคอ่ะตามนั้นทุกคนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะมีโอกาสนะครับอย่าลืมแวะมานะล่องเรือคือฟินมากนะครับก็คือให้กันผมว่าน่าจะเกินสามสิบนาทีอ่ะแล้วก็ได้ล่องเรือนะครับดูวิถีชีวิตนะครับเห็นทั้งอ่าด้านหน้าขององค์พระด้านหลังขององค์พระนะครับแล้วก็ วัดวาอารามบ้านเรือนนะครับของผู้คนที่อาศัยกันอยู่ตลอดริมน้ำอ่ะไปฮะตอนนี้ไปหาเจ้าเว็บบึกบึนก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีฮะขอเช็คเวลาแป๊บ อ่าทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะหกโมงเย็นแล้วทุกคน สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ นะเดี๋ยวบอลจะพาทุกคนนะไปขี่มอเตอร์ไซค์นะครับวนรอบเขตพระนครนะมีวัดสวยๆนะฮะเยอะแยะมากมายเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะเราก็ไม่ได้อ่าไปเที่ยวนะครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะครับเมืองกรุงเทพในยามเย็น อ่าแล้วก็ก่อนที่จะไปเข้ายังที่พักสวยๆนะครับในค่ำคืนนี้พาไปรู้จักคุณเตอร์นะครับบอกได้เลยว่าเขาเจ๋งมากนะฮะด้านการสถาปัตยกรรมนะครับอาคารโบราณสวยมากแล้วที่พักเขาก็ยังสวยครับคืนนี้สวยขนาดไหนเดี๋ยวบอลพาไปดูฮะ อ่านี่ทุกคนเบื้องหลังเบื้องหลังนี่มี เอฟ ซี ตัวน้อยบ๊ายบายนะ นะไปแล้วครับผม เบื้องหลังเบื้องหลังตัวน้อยให้กำลังใจ
Maybe in another life we could have worked it out, but we got too close to the sun. When all is said and done, when all is said and done, when all is said and done.
เบรก อ่ะมาถึงแล้วทุกคนที่พักของเราในค่ำคืนนี้นะเสื้อผงเสื้อผ้านะอุปกรณ์อาบน้ำแล้วก็นี่อยู่ในลังอ่ะตรงนี้นะทุกคนที่พักนะครับชื่อว่าวิลล่ามังคราอยู่ในซอยตรอกสินนะครับใกล้ๆกับอนุสาวรีย์นะก็เป็นบ้านลักษณะสไตล์บ้านไม้เป็นคล้ายๆโฮมสเตย์มีสี่ห้องพักนะครับส่วนใหญ่ก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็จะมาพักกันเยอะเรียกได้ว่าเต็มเกือบทั้งเดือนเลยทุกคนมีอยู่สี่ห้องและคะแนนรีวิวเนี่ยที่นี่ถ้าจำไม่ผิดนะระดับเก้ากว่าๆเลยเก้าบวกๆซึ่งเจ้าของที่นี่นะฮะก็คือคุณเตอร์นะครับผมก็เป็นเพื่อนเป็นสหายกับเรานะฮะที่เขาแบ่งที่ที่การนะครับท่ามกลางธรรมชาติที่ว่ามีทะเลหมอกรายล้อมด้วยขุนเขานะครับแล้วก็ใกล้ชิดติดแม่น้ำแควตรงนั้นบ้านอีกหลังหนึ่งที่หลังใหญ่ๆก็คือของคุณเตอร์ที่นี่แหละฮะแต่ว่าตอนนี้รกร้างกันทั้งสองหลังเลยนะเดี๋ยวอนาคตนะครับเราก็จะพัฒนาตรงนั้นให้เป็นบ้านของบอลด้วยนะครับมีลานกางเต็นท์สวยๆนะครับไว้รอต้อนรับทุกคนแต่ตอนนี้เดี๋ยวไปดูห้องพักกันครับทุกคนว่าอาคารนะฮะเนี่ยครับสูงน่าจะประมาณสักสามชั้นนะฮะเป็นสไตล์ไม้แล้ววินเทจสวยๆเลยทุกคนตกแต่งอย่างดีนะฮะคุณเตอร์เขาจะชอบงานแบบ art art นะครับสถาปัตยกรรมแบบแนวร่วมสมัยนะครับอาคารโบราณนะครับมี ความเป็นมานะครับมีเรื่องราวนะครับแล้วเขาก็เอามา renovate นะครับเป็นอาชีพของเขานะฮะที่มาจากใจรักอ่ะเดี๋ยวไปเจอคุณเตอร์นะครับอยู่ข้างในละแล้วก็เดี๋ยวไปดูห้องพักบอลในค่ำคืนนี้ครับผม อ่านี่ทุกคนนะฮะอ่าพี่ติ๋มสวัสดีครับอ่าผู้จัดการของที่นี่นะอ่านู่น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 คุณเตอร์นะอ่าเดี๋ยวผมขอไปคุยกับคุณเตอร์ก่อนอ่าสวัสดีครับเป็นไงกลับมาถึงนานยังเห็นบอกว่าธุระทั้งวันเลยวันนี้
เออใช่ตอนบ่าย
เหนื่อยนะน่า
ช่วงนี้ยุ่งเหนื่อย
โอ้โหนี่ก็คือเขาเขาจะสะสมแบบพวกบ้านเก่านะทุกคนเพื่อเอามา renovate ใจเขาเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะรวยเพื่อที่ว่าแต่มีตังก็ดี <laughs> ใช่ไหม อ่ามีบ้านกี่หลังแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยที่เป็นบ้านเก่าซื้อๆไว้
เอาอายุกี่ปีขึ้นไปห้าสิบปี
อ่ะส่วนใหญ่ตั้งแต่รห้านะที่ว่ารห้ารหกรเจ็ด
อืมประมาณนั้นแหละครับ
อ่าอ่า คือบ้านแต่ละหลังอะครับทุกคนเมื่อก่อนอะผมไม่ค่อยอินเรื่องบ้านเมื่อก่อนเราก็จะชอบแบบมินิมอลนอร์ดิกอะไรตามภาษาทั่วไปนะแบบบ้านทรงสวยๆ modern แต่ว่าตั้งแต่ผมมาคลุกคลีกับคุณเตอร์นะครับทุกคนก็จะเห็นว่าบ้านที่การก็จะเป็นทรงที่แบบสวยๆนะครับมีเอกลักษณ์มีสไตล์แล้วก็เนี่ยอย่างบ้านหลังนี้
เรา เราไม่ตามกระแส
อ่า
เราเราเก็บ masterpiece
อ่า
อะไรที่เป็น masterpiece จากยุคไหนก็แล้วแต่เรา
แล้วคุณดูยังไงว่าบ้านอันไหนมันเก่ามันรัชกาลที่เท่าไหร่
อ๋ออันนี้มันเป็นองค์ความรู้เฉพาะทางใช่ใช่มันมีเอกลักษณ์ของงานสถาปัตย์
มันมีเอกลักษณ์ของมันอยู่ อย่างเช่นพวกลายฉลุหน้าต่างอะไรพวกนี้
ใช่ใช่ฮะ
ซึ่งแน่นอนส่วนใหญ่ที่ซื้อมาก็จะเป็นไม้
ก็มีปูนมีอิฐด้วยนะเออผสมกัน
อ่าผสมผสมกันเนาะ ก็ประมาณนี้แหละฮะแล้วอันนี้ก็เป็น renovate มาเหมือนกันครับลักษณะอันนี้เป็นเป็นลักษณะอาคารประมาณไหนได้ครับที่นี่
อันนี้รัชกาลที่หกครับบ้านหลังนี้
อ่าแล้วก็ตอนซื้อมาก็จะเก่ายิ่งกว่านี้เลย
อ่าสูงกว่านี้เยอะถูกต่อเติมไปตามยุคสมัยอะเนาะตามแล้วก็ตามเอ่อ
<laughs> อ่าอ่า
ตามปัจจัยของเจ้าของบ้านเดิมที่เขา
อ่าซึ่งเตอร์เวลามากรุงเทพเตอร์ก็นอนที่นี่
ใช่ใช่
อ่าก็เนี่ยครับคือเหมือนอารมณ์ประมาณว่าสะสมงานศิลปะที่เป็นสถาปัตยกรรมร่วมสมัยโบราณแล้วก็เอามา renovate แต่แน่นอนก็ไม่ได้ร่ำรวยระดับแบบเป็นเศรษฐีพันล้านก็เปิดเป็นกิจการตรงนี้มาพักได้วิลล่ามังคลาจองตอนนี้คะแนนรีวิวเท่าไหร่เก้าจุด
เก้าจุดสองครับ
อ่า เก้าจุดสอง นะครับบอกได้เลยว่าดีแน่นอนแล้วก็คืนนี้ขอห้องห้องนึง
นะตัดไปให้พี่ติ๋มพาไป
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวยังไงไปเข้าที่พักก่อนแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยววันนี้เรามีเรื่องคุยกันเกี่ยวกับเรื่องบ้านพิการด้วย
อ้าวได้
อ่าเพราะว่าใกล้จะได้ทำแล้วนะ
อ่าอ่า
อ่าใกล้จะได้ทำแล้วตอนนี้ผู้พัง
<laughs> จัดไป ฝนฝนจะหมดแล้ว
อ่าฝนจะหมดแล้วทุกคน
ก็ควรจะทำในช่วงที่ไม่มีฝน
นี่ฮะอ่าคนออกแบบนะครับที่จะทำบ้านที่การนะฮะเดี๋ยวเขาก็จะทำบ้านของเขาด้วยแล้วก็ทำบ้านของบอลด้วยนะฮะจัดพื้นที่ให้สวยๆเพื่อที่จะรอต้อนรับทุกคนแต่เดี๋ยวไปดูห้องพักกันครับผมอ่าเดี๋ยวผมลงมาคุย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ติ๋มพา
อ่าพี่ติ๋มรบกวนหน่อยอ่า
ไหนดูแลแขก
ว่า
อ่าดูแลแขกดูแลแขก
พี่ติ๋มบอก ขอบอกก่อนนะคะ ห้องใหญ่ที่ที่จะเปิดให้พี่บอลเนี่ย ติ๋มลืมปิด
อ่าเต็มหมดแล้วนะ <laughs> ขายดีมากนะที่นี่นะโอเค
ขายดีมาก ค่ะ
คือที่นี่ต้องจองมาก่อนล่วงหน้านะทุกคนก็คือแบบห้องพักเขาอ่าชาวต่างชาตินะครับที่เขารักในงานศิลปะนะครับเขาอ่าชอบมาพักที่แบบเป็นงานร่วมสมัยนะครับไม่ใช่งานอิฐงานปูนนะครับก็จะมีกลุ่มลูกค้าประเภทนี้เยอะมากนะฮะก็กลายเป็นว่าตอนนี้ที่นี่ก็คือเต็มตลอดเลยทุกคนอ่ะไป
ค่ะ ค่ะอันนี้ที่โชว์นี่เหลือห้องเล็กๆ
อ่าโอเคไม่เป็นไรครับผมนอนสบายๆอยู่แล้วคนเดียวฮะอ่านี่ชั้นสามเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
อุ้ยแอร์เย็นฉ่ำเลยพี่
ใช่ค่ะ
อ่านี่เปิดแอร์ต้อนรับมีห้องน้ำข้างในตัวเหรอ
ห้องน้ำ
เฮ้ยทุกคนเห็นห้องเล็กๆแบบนี้นะทุกคนแต่สวยมีความเป็น art and ศิลป์นะฮะทุกคนแล้วเนี่ยฮะได้มีได้ feel อ่ะพี่ขอบคุณมากเดี๋ยวยังไงผมล้างหน้าล้างตาเข้าส้วมด้วย
ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวอ่าอ่าตามนี้ฮะทุกคนเดี๋ยวเราลงไปคุยกับคุณเตอร์ข้างล่างนะครับเกี่ยวกับเรื่องโปรเจกต์บ้านที่การขอบคุณมากครับพี่ติ๋ม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับอ่ายึดห้องทุกคนโอ้โหเนี่ยฮะ เที่ยวมาทั้งวันทุกคนเหนื่อยลุยทั้งวันนะเราก็จะได้นอนห้องพักสบายๆมีแอร์แบบนี้เลยก็ประมาณนี้แหละฮะสำหรับการเดินทางนะครับผมในกรุงเทพจริงๆในกรุงเทพเนี่ยมีซอกซอยมีชุมชนนะฮะมีวัดนะครับแล้วก็มีคาเฟ่สวยๆโดยเฉพาะทางฝั่งหนองจอกมีนบุรีก็จะเป็น feel ทุ่งนาหรือว่าจะไปทางบางขุนเทียนนะครับก็จะเป็น feel ทะเลนะครับป่าโกงกางล่องเรือได้เยอะมากครับทุกคนแต่วันนี้เราพาทุกคนเที่ยวแบบหนึ่งวันนะครับตามสไตล์บอลพาเที่ยวกับการเที่ยวทั่วไทยในจังหวัดที่หกสิบห้าถึงแม้ว่าที่นี่จะไม่ใช่จังหวัดก็ตามนะครับสำหรับกรุงเทพมหานครไว้รอติดตามชมกันต่อนะว่าจังหวัดที่หกสิบหกบอลจะพาคุณไปเที่ยวไหนและจบทริปทั่วไทยรอบสองเนี่ยจะใช้ระยะเวลาสามร้อยกี่วันนะฮะไว้รอติดตามทั้งนี้ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับรวมทั้งเนสกาแฟกระป๋องที่มาสนับสนุนเติมพลังความดีให้เราได้ออกไปเข้มเต็มเหนี่ยวกับชีวิตนะฮะรสชาติเหมือนเดิมตรงปกตรงสเปคคนไทยเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนกระป๋องรูปโฉมใหม่ให้เราได้ไปตะลุยกับภารกิจเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่หาประสบการณ์มันๆให้กับชีวิตไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า